สวัสดีครับ พี่น้องชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Yamaha MT-07 วันนี้จะมารีวิวเสียงท่อ Fullsystem นะครับ แบรนด์ไทยนะครับ ตรงรุ่นกับกรองอากาศนะครับ ตอนนี้จะให้ฟังเสียงแบบใส่จุกก่อนนะครับ สถานที่ทดสอบเป็นบริเวณถนนร้างสักที่นะครับ สักแห่งนี้แหละ เป็นที่ประจำของผม อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนใส่จุกก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า ครับ ตอนนี้ผมได้ทำการใส่จุกลดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่า ลุยกันเลย กุญแจอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ครับ ฟังเสียงกันนะครับ รอบเดินเบาครับผม ครับ ฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวเรามาเบิ้ลดูหน่อย อ่า เสียงเป็นไงนะครับ ครับ ครับ อ่า ตะกี้ได้ฟังเสียงตอนใส่จุกไปแล้ว ตอนนี้มาฟังแบบว่าถอดจุกดีกว่าว่าเสียงเป็นไงครับ อ่า เดี๋ยวนี้ผมถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โล่งๆนะครับ อ่า มาทั้งลำเลยโล่งๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลย อ่า เดี๋ยวรอบเดินเบานะครับ เสียงก็จะทุ้มๆเดี๋ยวมาลองเบิ้ลดูสักหน่อยดีกว่านะครับ อ่าครับสำหรับเสียงก็ตามนี้เลยครับ เดินเบาครับสำหรับเสียงตอนอ่าถ้าเทียบกันเนาะตอนใส่จุกครับตอนใส่จุกจะค่อนข้างเบาพอสมควรนะครับสำหรับท่อแต่งอ่ะถือว่าเบานะครับ ก็ก็ถือถือว่าดังกว่าท่อเดิมอยู่นิดนึง เวลาขี่รอบเดินเบาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ดังนะครับ จะไม่ลั่นมาก แต่ถ้าทอนใส่ถอดจุดลดเสียงออกแล้วนะครับ บอกได้เลยครับว่าหนังคนละม้วนครับ คนละเรื่องเลย เสียงก็จะออกแนวทุ้มๆหนักๆนะครับ ผมออกไปทางลั่นเนาะเวลารอบสูงๆแต่ไงใช่แล้วก็ผมบอกบอกว่าใส่ท่อแล้วอ่ะขี่สนุกกว่าเดิมเยอะนะครับ อัตราเร่งอ่าแรงบิดอะไรเงี้ยมาไวกว่าเดิม ก็ท่อใบอื่นผมไม่รู้นะอ่าแต่ตอนนี้ผมใส่ตัวนี้ก็โอเคเลยทีเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้แหละครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าอ่าถ้าติดตามกัน เดี๋ยวผมจะทำรีวิวอัตราเร่งให้ดูว่าศูนย์ถึงร้อยระหว่างใส่จุก ไม่ใส่จุกอ่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม